เรื่องนี้นะครับพี่ติ๋วครับเกิดขึ้นจากความประมาทนะครับขับรถเร็ว
ล่ะ
นะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่านะพี่แต่ว่าน่าจะคาดการณ์ว่านะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ครับ
ครับ
เรื่องราวเป็นไงครับ
รถบรรทุกนะครับได้ซิ่งนะครับแล้วก็ไปชนกับท้ายสิบล้อขนน้ำมันนะครับอัดก๊อปปี้เสียชีวิตคารถเลยครับส่วนคนขับก็หนีตามระเบียบครับเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับร้อยตำรวจโทสิริชัยศรีนินนะครับร้อยเวร สถานีตำรวจภูธรเมืองอ่างทองครับได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถบรรทุกสิบล้อนะครับชนแล้วก็มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตติดอยู่ในรถหนึ่งรายนะครับณบริเวณของโรงงานกระดาษถนนอ่างทองอยุธยาตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองครับจึงได้รีบนำกำลังแล้วก็แพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลอ่างทองเจ้าหน้าที่ วี อาร์ กู้ภัยจังหวัดอ่างทองเข้าไปดูเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ดูจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วคืออย่างนี้ครับพี่
ครับ
รถบรรทุกคันนี้มากันสามคน นะครับมีคนขับแล้วก็มาเป็นเพื่อนสองคนขับมาด้วยความเร็วนะครับเพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่า ได้เห็นว่ารถบรรทุกคันนี้ได้ขับมาด้วยความเร็วคือรถบรรทุกสิบล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน เจ็ดศูนย์ สี่เก้าหกศูนย์ ขับมาด้วยความเร็วชนท้ายกับรถบรรทุกน้ำมันที่จอดอยู่ริมข้างทาง
ครับ
นะครับสภาพที่เห็นเนี่ยคือพบว่าหัวเก๋งของฮีโน่นะครับยุบไปติดอยู่กับท้ายของรถบรรทุกน้ำมันแล้วก็มีผู้ที่รับบาดเจ็บหนึ่งคนในนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ วี อาร์ นะครับได้นำเครื่องมือไปถางเพื่อต้องงัดประตูประตูออกมาเพื่อนำร่างออกมาแต่พบว่าใช้เวลานานมากกว่า สามสิบ นาทีครับ ผู้ที่คาดว่าผู้บาดเจ็บก็คือได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีพบว่ามีผู้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีกสองคนนะครับ ตอนในจังหวะที่การชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้นนะครับ คนรับบาดเจ็บหนึ่งคนก็ได้หนีไป นะครับเหลือเพื่อนไว้คนหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งเพื่อนคนนี้ก็ยังให้การสับสนอยู่เพราะว่าเกิดการตกใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่เพื่อนเพื่อนคนนี้
ก็ทั้งทั้งสามคนนี่ก็น่าจะเป็นชาวลาว
ครับ น่าจะเป็นชาวลาวตามข่าวนะครับบอกว่าชาวลาวซึ่งผู้เสียชีวิตนะครับชื่อว่านายเรื่องวันถึงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นชาวลาวแล้วก็เป็นลูกจ้างของชาวตำบลป่าโมกอยู่แถวหนึ่งนะครับ แล้วก็คนที่ได้รับบาดเจ็บอีกคนหนึ่งที่เป็นคนขับนะครับก็ได้ใช้อาศัยช่วงเหตุการณ์ชุลมุนนะครับได้หนีไปเพื่อจะไปที่ รักษาตัวที่โรงพยาบาลป่าโมกนะครับซึ่งทางตำรวจก็จะนำตัวนะครับมาสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ
ครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับในเรื่องของการใช้รถใช้ถนน เอ่อเห็นไหมครับรถน้ำมันจอดอยู่ดีๆแม่
ไปชนเขาเฉย <laughs> นะครับ
แจ็คพอต <laughs> มีรถมาชน
ครับ
ก็ทั้งคนขับ รถน้ำมันแล้วก็คนขับรถที่ชนนะครับก็
อือฮึครับ
ก็คงจะต้องตามตัวมาสืบสวนกันต่อไปนะครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังน้องปอนครับ รถข้างถนนเนี่ยโดยเฉพาะรถสิบล้อที่มีผ้าใบสีดำๆคลุมเนี่ยเคยเจอไหม
โอ้ โอ้ยบ่อยเลย
บางทีเขาจอดเขาจอดเสีย
<laughs> อ่าฮะจอดนอนพักผ่อนอ่าฮะครับ
จอดพักผ่อน ก็บางทีก็อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นในเลนซ้ายโดยเฉพาะสายเอเชียขับเร็วๆมานี่
ครับ อือฮึ
ตกใจเหมือนกัน
ใช่พี่ตกใจจริง
บางทีหักหลบไม่ทันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบที่น้องปอนเล่าข่าวให้ฟังก็ได้นะครับ
ครับ บางทีก็ที่มีเมื่อกี้ที่ได้พูดค้างกันไว้หน่อยๆพี่บางทีก็เป็นรถพ่วงอ่ะ
รถพ่วงนี่ก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
ตัวแม่ข้างหน้าไปไหนไม่รู้
อ่าปล่อยลูกไว้
ทิ้งทิ้งท้ายไว้นะครับ
<laughs> ฮะแล้วลูกมันมันติดไฟเองไม่ได้อะใช่ไหมพี่
ทิ้งลูกพ่วงไว้ ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าจะจอดรถก็ต้องมีสัญญาณไฟหรือมีเครื่องหมายที่ให้ทราบว่ามีรถจอดอยู่หรือรถเสียอยู่
<laughs> ครับ อืม
บางทีเคยเห็นไหมน้องบอลรถเสียเขาก็ทำสัญญาณให้นะ
อ่าฮะ
เอากิ่งไม้มาวางบ้างเอาเอาเอา
อ่าใช่ใช่ เอาอะไรบางอย่างมาเป็นสัญลักษณ์ไว้
ผ้าแดงๆหรืออะไรมาวาง แต่วางเนี่ยห่างจากรถแค่ไม่เกินห้าเมตร
ไม่ <laughs> ไม่ทันหรอก
โอ้โหไม่ทันอ่ะ
<laughs> ครับ
ยังไงก็วางห่างๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับใครที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ครับ ครับ
อย่างน้อยสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเพื่อ
อืม
เพื่อที่จะได้หักหลบได้ทันนะครับ
ครับ